สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้กะตำคือเก่าครับ พี่น้อง <laughs> ช่องนี้มีแต่เมนูตำนะครับ มื้อนี้ตำไทยครับ <laughs> ตำไทยใส่หมูยอครับ แล้วก็ได้ปิ้งเนื้อมา ทอดเนื้อไหม มันปิ้งเนื้อ แล้วก็ไข่ยางมะตูมครับ ผักเฮาก็คือเก่า ผักกาดกรอบครับ มา มาครับ บ่เว้าหลาย ข้าวเหนียว 5 บาทคือเก่าครับพี่น้อง อยู่หอพักคือเก่า <laughs> บ่ได้เมือบ้าน <laughs> อยู่ที่หอพักนี่แหละ มาครับ จวดเลยครับ แซ่บๆ นำกันครับ โอ้ย หอมขนาดเลย หอมกลิ่นตำบักหุ่ง ได้การพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม ผักหนอก ยางมะตูม แซ่บ แซ่บคือเก่าครับ วางไว้ หยุม <laughs> เอาครับผม พี่น้อง แซ่บๆ ด้วยกันครับ หมูกรอบ ถ่ายรูปอ่ะ โอเค กินได้ ทอดหมูพี่น้อง ดีบุดีเข้าตา ปลาครับ <laughs> นั่งกินอยู่ข้างตู้ปลานะ เริ่มเลยครับ ไข่ยางมะตูม ทางตรงไม่ต้องอ้อมงาบขอให้ มาเด้อแซ่บนำกันครับ แซ่บคือเก่า แคบหมูเอามาวางนี่บ่ได้ครับ มันอันนั้น มันถืกความชื้นมันสิบ่กรอบไงครับ เบิดล่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ